เย็นวันนั้น ใต้แสงอาทิตย์สุดท้ายของวัน เขาเดินกลับมาที่บ้านเก่าหลังหนึ่งที่ไม่มีใครอยู่มานานหลายปี แต่สิ่งที่รอเขาอยู่ข้างใน ไม่ใช่ความทรงจำ แต่คือบางสิ่งที่ยังไม่จากไป และยังคงรอเขาอยู่จนถึงวันนี้ เสียงลมพัดเบาๆแทรกเข้ามาพร้อมเสียงประตูไม้ที่เอียดเบาๆ จากนั้นเสียงผู้หญิงกระซิบชื่อของเขาเบาๆ ไอ กลับมาแล้วเหรอ บรรยากาศนิ่งเงียบและเริ่มเย็นขึ้น ทำให้ผู้ชมอยากดูต่อทันที ค่ำวันนั้น ท้องฟ้าถูกย้อมด้วยสีส้มอ่อน ลมเย็นพัดผ่านทุ่งนาที่เงียบสงัด เสียงจักจั่นเริ่มดังขึ้นจากพุ่มหญ้า ไอเดินช้าๆบนทางดินที่เต็มไปด้วยฝุ่น กลิ่นดินแห้งหลังฝนตกยังคงลอยอยู่ในอากาศ แสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์สะท้อนบนผืนน้ำในคลอง เงาของต้นไม้แกว่งไปมาอย่างช้าๆ เขาหยุดมองไปยังบ้านไม้เก่าที่ปลายทาง บ้านหลังนั้นไม่มีใครอยู่มานานหลายปี หน้าต่างเปิดแง้มเหมือนมีใครเฝ้ามองอยู่ข้างใน หัวใจของไอเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ เสียงประตูไม้ดังเอียด ลมพัดประตูให้เปิดออกกว้างขึ้น เงาดำของใครบางคนเคลื่อนไหวอยู่ด้านใน ไอสูดลมหายใจเข้าลึก ความเย็นเฉียบไหลผ่านแผ่นหลัง เขาเรียกเบาๆว่ามีใครอยู่ไหม ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงลมหวิวลอดช่องหน้าต่าง และกลิ่นอับชื้นที่ลอยมาจากในบ้าน เมื่อก้าวเท้าเข้าไป พื้นไม้ใต้ฝ่าเท้าร้องดังกรอบแกรบ ฝุ่นฟุ้งขึ้นปกคลุมแสงจากประตู เงาที่เคยเห็นเมื่อครู่กลับหายไป หัวใจเต้นถี่ขึ้น แสงไฟจากโทรศัพท์ส่องไปข้างหน้า ที่ผนังมีรอยมือเปื้อนสีดำห่อลายจุด เหมือนใครพยายามจะเขียนอะไรบางอย่างไว้ เสียงฝีเท้าอีกคู่ดังขึ้นจากชั้นบน ช้า หนัก และเป็นจังหวะเดียวกับลมหายใจของเขา ไอเงยหน้ามองขึ้น บันไดไม้ส่งเสียงครืดเมื่อมีบางสิ่งเคลื่อนไหว เงาเล็กๆเคลื่อนลงมาทีละขั้น ดวงตาเย็นเยียบสองคู่จ้องตรงมาที่เขา ริมฝีปากของมันขยับช้าๆเหมือนจะเอ่ยชื่อของเขา ร่างของไอแข็งค้างอยู่กับที่ หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกจากกอก เสียงลมหายใจดังสะท้อนอยู่ในหูของเขาเอง แสงไฟจากโทรศัพท์สั่นไหวในมือ ปลายนิ้วเริ่มเย็นเฉียบเหมือนเลือดไหลย้อน เงาที่อยู่บนบันไดหยุดนิ่ง เพียงดวงตาสองคู่ที่ยังคงจ้องมา มันไม่ได้ขยับ แต่มันรู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้น แสงจากโทรศัพท์สะท้อนบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยฝุ่นและคราบดำ ผมยาวรุงรังปิดบังครึ่งหน้า มีรอยยิ้มบางๆที่ไม่อาจเข้าใจได้ เหมือนยิ้มเพราะดีใจ แต่ก็เหมือนยิ้มเพราะโกรธ ไอพยายามพูดออกมา แต่เสียงในลำคอกลับสั่นและติดขัด เขาถอยหลังช้าๆ เท้าสะดุดกับขาโต๊ะไม้ที่หักครึ่ง เสียงดัง ครืด ก้องไปทั่วห้อง ร่างนั้นขยับ ช้า แต่มั่นคง ทุกก้าวที่มันเดินลงมา ไม้บันไดส่งเสียงดังแตก เหมือนจะขาดในทุกย่างเท้า ไอพยายามส่องไฟไปที่มันอีกครั้ง แต่จู่ๆไฟในโทรศัพท์ก็ดับลง ความมืดเข้าครอบคลุมทุกอย่าง เหลือเพียงเสียงลมหายใจ เสียงฝีเท้า และความเงียบที่อึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก เขารีบควานหาโทรศัพท์ พยายามเปิดไฟอีกครั้ง นิ้วสั่นจนกดปุ่มผิดซ้ำไปมา เมื่อไฟกลับมา ภาพที่เห็นทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น เงานั้นอยู่ตรงหน้าเขา ในระยะเพียงไม่กี่ก้าว กลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงตีเข้าจมูก ราวกับกลิ่นของสิ่งที่ตายมานานหลายวัน ริมฝีปากของมันขยับอีกครั้ง เสียงแผ่วเบาเล็ดลอดออกมาช้าๆ ไอ กลับมาแล้วเหรอ เสียงนั้นอ่อนโยน แต่แฝงด้วยความเศร้าและเจ็บปวด เหมือนเสียงของใครบางคนที่เขาเคยรู้จัก หัวใจของไอเต้นแรงจนแทบขาดลมหายใจ เขาพยายามเพ่งมองให้ชัด แต่แสงสว่างสั่นไหวราวกับไม่อยากให้เขาเห็น ทันใดนั้น สายลมแรงพัดเข้ามาทางหน้าต่าง ม่านผ้าขาดรุ่ยสะบัดจนเสียงดัง เปลวเทียนที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนลุกขึ้นตรงกลางห้อง เงาของหญิงสาวปรากฏชัดขึ้นในแสงนั้น เธอสวมชุดสีขาวมน ผมยาวปิดหน้า เท้าเปล่าที่มีรอยเลือดแห้งติดอยู่ ดวงตาสีขุ่นมองตรงมาที่เขา ไอยืนนิ่งเหมือนถูกสะกด ภาพในหัวเริ่มย้อนกลับ เขาเคยมาที่บ้านหลังนี้ครั้งหนึ่งเมื่อยังเด็ก มาพร้อมแม่เพื่อเยี่ยมใครบางคน หญิงสาวที่อยู่ตรงหน้า ใบหน้าของเธอค่อยๆชัดเจนขึ้น ใช่ เธอคือ พิมพ์ ลูกสาวเจ้าของบ้านคนเก่า ไอจำได้ พิมพ์เคยเป็นเพื่อนเล่นของเขา พวกเขาเคยวิ่งเล่นรอบบ้านนี้ หัวเราะด้วยกัน จนวันหนึ่งเธอหายไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครพบศพ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอ เสียงของไอสัน พิมพ์ใช่ไหม หญิงสาวเงียบ แต่รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าที่ซีดขาว แสงจากเปลวเทียนสะท้อนในดวงตา มันไม่ใช่แสงของคนเป็น เธอก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว ไอถอยหลัง หลังชนกับผนังไม้ เสียงไม้แตกดัง เปรี้ย พิมพ์เอื้อมมือมาข้างหน้า มือของเธอเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง นิ้วเรียวยาวแตะที่แก้มของเขาเบาๆ ความเย็นแล่นไปทั่วร่าง ภาพทุกอย่างเริ่มพร่า ในหัวของไอมีเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงที่ไม่รู้มาจากไหน เธอยังอยู่ที่นี่เพราะสัญญา เธอรอใครบางคนที่กลับมาไม่ทัน ภาพเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว แสงเทียนดับ รอบตัวมืดสนิท มีเพียงแสงสลัวจากพระจันทร์ลอดหน้าต่างเข้ามา และเงาของพิมพ์ที่ยืนอยู่ตรงนั้น เธอไม่พูด แต่ยื่นของบางอย่างมาให้ เป็นกล่องไม้เล็กๆที่มีคราบเลือดจางๆ บนฝากล่องมีชื่อของไอสลักไว้ นี่ของเธอ เธอพูดเบาๆ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเศร้า ไอรับกล่องมา นิ้วสัมผัสกับผิวไม้ที่เย็นและสาก เขาค่อยๆเปิดกล่อง ข้างในมีสร้อยข้อมือผ้าสีแดงเก่า และภาพถ่ายขาวดำใบหนึ่ง ในภาพเป็นเด็กชายสองคนและเด็กหญิงคนหนึ่ง ทั้งหมดกำลังยิ้ม แต่เมื่อไอมองใกล้ๆ ใบหน้าของเด็กหญิงนั้นเริ่มเลือน จนกลายเป็นรอยดำ เขายกสายตาขึ้น แต่พิมหายไป เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านและประตูที่เปิดแง้ม ไอรู้สึกถึงแรงบางอย่างดึงจากข้างหลัง เหมือนมีใครจับไหล่ไว้แน่น เขาหันกลับทันที และเห็นใบหน้าของใครอีกคนอยู่ตรงหน้า ใบหน้านั้นไม่ใช่ของพิมพ์ แต่เป็นชายชราในชุดเก่าที่เปื้อนดิน ดวงตาขุ่นมัวเต็มไปด้วยความแค้น เสียงของเขาแผ่วต่ำ เธอไม่ควรกลับมา ที่นี่คือของเรา อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างฉับพลัน ลมหยุดพัด แม้แต่เสียงจักจั่นก็เงียบไป หัวใจของไอเหมือนจะหยุดเต้น ชายชรายกมือขึ้น เล็บยาวของเขาขูดไปบนผนังไม้จนเกิดเสียงแสบหู รอยขีดนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ประหลาด เหมือนอักษรโบราณที่เรืองแสงสีแดงจางๆ ไอถอยหลังจนถึงประตู แต่ทันใดนั้นประตูก็ปิดเองเสียงดัง เขาพยายามเปิด แต่ไม่มีแรงพอ เหมือนมือของใครหลายคนดึงไว้จากด้านใน เสียงหัวเราะดังขึ้นรอบห้อง ไม่ใช่เสียงของคนเดียว แต่เป็นหลายเสียงซ้อนกัน เสียงผู้หญิง เสียงเด็ก เสียงชายชรา ทุกเสียงเรียกชื่อเขาเบาๆ ไอ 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 แสงไฟจากโทรศัพท์สว่างขึ้นเองอีกครั้ง หน้าจอแสดงเวลา 18:45 น.แต่เขาจำได้ว่าเข้ามาในบ้านตอนพระอาทิตย์ยังไม่ตก เงาเริ่มขยับรอบตัว เงาทุกเงาเคลื่อนไหวช้าๆ บางเงาคลาน บางเงายืน บางเงาเหมือนจะลอย ไอรู้ว่าเขาต้องออกจากที่นี่ เขารวบรวมแรงทั้งหมด พุ่งชนประตูเต็มแรง ไม้แอร์ตกออกเป็นช่อง เขากระโจนออกมาสู่ลานบ้าน หอบหายใจแรง เหงื่อเย็นไหลทั่วตัว แต่เมื่อเงยหน้ามองไปรอบๆ เขากลับเห็นบางอย่างที่ทำให้ร่างกายแข็งอีกครั้ง บ้านไม้หลังนั้นไม่ได้อยู่ในสภาพเก่า แต่กลับดูใหม่เหมือนเพิ่งสร้าง มีไฟเปิดอยู่ทุกดวง และมีเสียงหัวเราะดังออกมาจากในบ้าน เหมือนบ้านยังมีคนอาศัยอยู่ ไอยืนนิ่ง ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในความจริงหรือความฝัน มือที่ถือกล่องไม้ยังคงสั่น เขาเปิดดูอีกครั้ง แต่ข้างในว่างเปล่า ไม่มีสร้อย ไม่มีภาพ มีเพียงเถ้าดำละเอียดที่ลอยออกมาเบาๆ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากข้างหลัง เสียงที่เขาจำได้ดี เทอามาช้าไปอีกแล้วไอ ร่างของพิมพ์ปรากฏขึ้นท่ามกลางแสงจันทร์ เธอยิ้ม แต่แววตาเต็มไปด้วยน้ำตา ฉันรอเธอทุกเย็น ตั้งแต่วันนั้น ไอถอยหลัง แต่เท้ากลับเหยียบลงบนพื้นนิ่มๆ เขาก้มมอง พื้นดินเต็มไปด้วยเถ้าถ่านและกระดูกเล็กๆ เสียงร้องเบาๆดังขึ้นรอบตัว แสงไฟจากในบ้านค่อยๆมืดดับ เหลือเพียงเงาของพิมพ์ที่ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เธอยื่นมือออกมาอีกครั้ง น้ำเสียงแผ่วเบา อยู่กับฉันเถอะไอ จะได้ไม่ต้องเหงาอีกต่อไป หัวใจของเขาเต้นแรง ลมหายใจขาดห่วง แสงจันทร์สาดลงบนใบหน้าขอไอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น สายลมจากทุ่งนาพัดเข้ามาเบาๆ เสียงจักจั่นเริ่มกลับมาอีกครั้ง แต่บรรยากาศรอบตัวกลับไม่เหมือนเดิม เขามองพิมพ์ที่ยืนอยู่ตรงหน้า รอยยิ้มของเธอช่างอ่อนโยน ไม่ใช่รอยยิ้มที่น่ากลัวอีกต่อไป แววตาเศร้าค่อยๆจางหาย แทนที่ด้วยความสงบ ไอก้าวเข้าไปใกล้ ในมือยังคงถือกล่องไม้ที่แตกบางส่วน เขาวางกล่องนั้นลงบนพื้น แล้วคุกเข่าลง เสียงของเขาแผ่วเบา ฉันกลับมาแล้ว พิมพ์ หญิงสาวยิ้ม หยาดน้ำตาไหลจากดวงตาทั้งสอง เธอก้มลงแตะไหล่ของเขาเบาๆ สัมผัสนั้นไม่เย็นอีกต่อไป แต่นุ่มและอบอุ่นอย่างประหลาด ขอบคุณที่กลับมา เธอพูดเสียงสั่น ฉันไม่ต้องรออีกแล้ว ทันใดนั้น สายลมแรงพัดผ่านทุ่ง กลีบดอกหญ้าลอยฟุ้งขึ้นรอบตัว เงาของพิมพ์เริ่มจางลงทีละน้อย แสงอ่อนๆล้อมรอบร่างของเธอ เหมือนละอองแสงแห่งรุ่งอรุณ ไอยืนมองอย่างนิ่งงัน หัวใจของเขาเหมือนถูกยกน้ำหนักที่แบกมานาน กลิ่นดอกไม้ในทุ่งลอยอวนในอากาศ เสียงเพลงเบาๆดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง เป็นเสียงทำนองที่เขาเคยได้ยินในวัยเด็ก ร่างของพิมพ์ค่อยๆ สลายไปในแสง เหลือเพียงกล่องไม้เก่าที่ปิดสนิทอยู่ตรงหน้า ไอค้อมหัวลง น้ำตาไหลริน เขาเดินออกจากบ้านไม้หลังนั้น ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีจากเทาเป็นทอง แสงอาทิตย์เช้าวันใหม่สาดผ่านหมอกจางๆ ทุกอย่างรอบตัวกลับมาสงบ เมื่อเขาหันกลับไปมองอีกครั้ง บ้านไม้หลังนั้นหายไป เหลือเพียงทุ่งหญ้ากว้าง และต้นโพใหญ่ที่ยืนอยู่เดียวดาย ไอยืนเงียบอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก้าวเดินไปข้างหน้า สายลมพัดผมของเขา เหมือนเสียงกระซิบเบาๆดังแว่วมา ขอบคุณนะ ไอ เขายิ้มบางๆ เงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มสดใส ในใจรู้ดีว่า พิมพ์ได้พักอย่างสงบแล้ว และเขาก็ได้ปลดปล่อยอดีตที่ติดค้างมานาน แสงแดดสาดลงบนทางดินที่ทอดยาว เขาเดินต่อไป ในค่ำคืนที่สิ้นสุดลง และเช้าวันใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้น